วันนี้เราพาแม่ไปเที่ยวสวนนงนุชพัทยา โดยใช้มอเตอร์เวย์เดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง สำหรับผู้สูงอายุจะเข้าฟรีทุกวันศุกร์ รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท นงนุชพัทยา ดอท คอม ระหว่างนั้นเราก็ต้องหยุดรอรถไฟ ก็ได้ใช้เวลานี้ในการพูดคุยกันเป็นการกระชับความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
ดีถ้าเอาซ้ายดีกว่าทุเรียนเยอะ
สองข้างทางร่มรื่นมีการจัดแสดงผลไม้จำลองขนาดใหญ่ซึ่งสวยงามมาก ราคาบัตรเข้าชมสวนนงนุชไม่รวมค่าอาหาร ค่านั่งรถชมวิวและชมการแสดง ผู้ใหญ่และเด็กสูงเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ราคา สามร้อย บาท เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เข้าฟรี ราคานี้เฉพาะคนไทยเท่านั้น ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่จอดรถแล้ว จะเห็นว่ากว้างใหญ่มาก สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมาก แต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยดูโล่ง และแล้วเราก็ได้เข้ามาภายในสวนนงนุช ซึ่งมีพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ที่นี่เก็บรวบรวมพันไม้นับหมื่น และได้รับการยกย่องติดหนึ่งในสิบของสวนสวยที่สุดในโลก รวมทั้งรางวัลเกียรติยศมากมาย สวนนงนุชจัดแบ่งโซนการจัดแสดงหลายที่ เช่น สวนดอกไม้พญานาค หุบเขาไดโนเสาร์ สวนลอยฟ้า ไหว้พระเก้าวัด สวนสวย สวนฝรั่งเศส พิพิธภัณฑ์โขนหุ่นละคร ประติมากรรมวาดภาพด้วยหิน เนอร์เซอรี่สับปะรดสี พิพิธภัณฑ์รถยนต์เป็นต้น แวะรับประทานอาหารที่ห้องอาหารวิวัฒน์ เพลิดเพลินกับท่วงท่าก้าวย่างของบรรดาช้าง ที่นี่มีช้างในความดูแล เจ็ดสิบสี่ เชือก มีทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลเป็นอย่างดี ได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้าง จากกรมปศุสัตว์ และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย เราแวะป้อนอาหารน้องช้าง ตัวเล็กที่เห็นคือน้องพังเมษา ซึ่งเป็นช้างเชือกแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวแม่ที่ยืนอยู่ข้างๆ คือพังน้องพลอย เนื่องจากพังเมษายังเล็กอยู่ยังกินกล้วยไม่ได้ แต่ถ้าเราป้อนให้เขา เขาจะรับไปอมแล้วก็เหยียบบี้ ดังนั้นถ้ามีกล้วยหล่นพ่อควานต้องคอยเก็บ เนื่องจากพื้นที่กว้างใหญ่เราจึงตัดสินใจใช้บริการนั่งรถชมวิว ซึ่งเสียค่าบริการท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รถจะนำชมโดยรอบสวนนงนุช มีแวะให้ลงสองจุด ชมจุดแรกแล้วขึ้นรถคันใหม่เพื่อชมจุดที่สอง จากนั้นขึ้นอีกคันเพื่อไปส่งยังสถานีต้นทาง ดังนั้นต้องเก็บตั๋วให้ดี ส่วนตัวคิดว่าการบริการในราคานี้คุ้มมาก ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการบรรยายไปด้วย ทำให้เราทราบที่มาที่ไปและประวัติต่างๆ บริเวณนี้เป็นจุดแรกที่ลงชม ที่นี่แม่กับน้องเพลิดเพลินกับการป้อนอาหารนก ภายในบริเวณก็ร่มรื่นและสวยงามมาก
ให้เขากินกับมือหรือว่าต้องเทใส่คะ
ถ้าลูกค้ากลัวใส่ในถาดได้ค่ะ ถ้าไม่กลัวก็ใส่ในมือแล้วก็ยื่นให้เขาได้เลยค่ะ
ไม่แน่นอน
ใจกินจนใจจะขาด
หัวสายแล้ว
สูงๆเลยค่ะเข้าไปใกล้ๆหาเขาหน่อย
โอ้ย โอ้ยนุ่มนวลนุ่มนวล
เข้าไปใกล้ๆหน่อยแม่
นุ่มนวลนุ่มนวล
ต้องกลัวมีอาหารเขาไม่กัดหรอก
อ๋อ
ก็ไม่มีอาหารเด็กเลย
อร่อยไหมอร่อยไหมจ๊ะ
ค่อยแคะ
อืมค่อยๆกินนะเนี่ยเอาเรียบร้อยจังเลย
มารยาทดี มาช่วยแค่ให้หน่อยเลย
เรียบร้อยจังเลย อืม หมดละ
นั่น
เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ก็ซื้ออีกถุงหนึ่งสิ
อืมเดี๋ยวให้นะจ๊ะ
ยังประมาณบ่ายสองก็คือเอาละโวยวายแล้วอย่าง
อิ่มมาสิ
มันง่วงแล้วเนี่ยกินไปหลับไป
อืมดูนั่นน่ะ หลับ หลับตัวข้างบนจะหลับ
ไม่ดีเลย
หมดยัง
เร็วๆหน่อยสิจ้ามือเมื่อยแล้ว
เหมือนจะเป็นผู้อาวุโสอันนี้นาฬิกาลูกกินไม่ได้
เออ
หมดแล้วใช่ไหม
น่าจะยาใส่
นี่ยังเด็กไม่ผู้อาวุโส
โอ้ยนี่หิวเหรอเนี่ย ของตัวเนี่ย
อ่ะ เลยจ้า
ก็ถ่ายรูปครอบครัวกันนิดหน่อย
ไม่เห็นนาดีเลย
พอให้สนุกสนาน อืม เชิญคุย ทีนี้เราก็มาเที่ยวสวนนงนิดนงนุชซึ่งเป็นสวนหนึ่งในสิบอันดับสวนสวยของโลก
เหรอ
ใช่ เขาก็ ชำนาญในการ มีพันไม้เป็นหมื่นพันเลยมั้งเท่าที่อ่านอ่ะใช่
เหรอโอ้
แล้วก็พื้นที่ที่นี่อ่ะก็เป็นแบบ หลักพันไร่อ่ะ
อืม
เออ
เยอะเนาะ
เยอะแล้วก็แบ่งเป็นโซนต่างๆเยอะเลยนะนี่นี่เรามาขึ้นรถชมวิวเพราะว่าคุณแม่เดินไม่ไหว
เออ
แต่คุณน้าเดินไหวใช่ไหม
น้าก็เฉย
คุณน้าคุณน้าทำไมอยู่ในกล้องคุณน้าสวยจังเลย
ๆจ้ะ
น่าสวยไหมล่ะหน้าเรียวเพียวเลย
อืม เรียวจะดูตัวจริงก่อน
มา ทางนี้ทางนี้นะอ้อ
เออออกเหรอ
อืม นะ นี่ไงขึ้นรถคันแรกเลยข้างหลังก็คือคุณแม่แล้วก็คุณน้อง
นั่งรถแล้วมันเย็นแต่เดินเนาะ
อืม
ฝนตก
ใช่คุณแม่เดินไม่ไหว แม่เดินไม่รู้ sorry เนี่ยคันแรก นี่แล้วก็เราก็มาเดินเดินในนี้เหนื่อยแล้ว ก็ขึ้นรถต่อ
เหนื่อยเดินไม่ไหว
เดี๋ยวเราไปจะไปจอดที่สวนกระบองเพชรหุบเขาไดโนเสาร์นะครับอีกหนึ่งจุดใหญ่ๆให้คุณลูกค้าได้ลงเดินทางเก็บภาพที่สวยกันนะครับ กลับกลับเวลาไหนก็ได้ขึ้นรถคันไหนกลับฝั่งก็ได้เลยใช้ตั๋วไปเลยนะเก็บตั๋วไว้ให้ดีนะครับห้ามทำหาย เดี๋ยวนะครับเป็นควรเปอร์เซ็นต์สมุดนะครับจะทำเหมือนคล้ายสวนนะภูมินะฮะ สวย สายมือจะเป็นตึกมดนะครับมีมดตัวเล็กตัวใหญ่นะครับหันหน้าไปทางที่เดียวกัน ก็เปรียบเสมือนพนักงานเราที่นี่ทำงานเป็นทีมนะครับหรือเขาเรียกว่างานนั่นเองนะครับ ด้านในเป็นสวนยุโรปสวนอิตาลีสวนพระโพ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นโซนรถสองนะครับชั้นล่างก็จะเป็นรถ รีวิวในชั้นบนก็จะเป็นรถสปอร์ตลูกนะครับเป็นรถสะสมของท่านประธานด้านบนก็มีคาเฟ่แมวด้วยนะครับ ใครรักแมวชอบแมวก็ไปเล่นกับน้องก็ได้นะครับ ไปเลยก็ชับไปทางไม้ในรอบแล้วเป็นสวนกระถางนะครับ กระถางรูปร่างแปลกๆนะมีหนึ่งเดียวในโลก
ขอสั่ง
มีศิลปินผู้เชี่ยวชาญที่มาในสวนนะครับออกมาตั้งโชว์ พาได้ดูได้ถ่ายรูปกัน นะครับเหมือนคล้ายๆสวนทิวลิปครับที่ฮอลแลนด์
น่ารักจังเลยอ่ะตัวการ์ตูน
ได้ดูได้ถ่ายรูปกันพอ เดี๋ยวเราจะจอดให้คุณลูกค้าได้ลงเดินถ่ายเก็บภาพที่สวยกันเป็นจุดที่สองนะที่สวนตะบองเพชรสองตรงนี้นะครับผม เวลาขากลับให้คุณลูกค้าเดินทะลุสวนตะบองเพชรออกไปเลี้ยวขวานะไปจอดไดโนเสาร์นะครับผม เจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่คอยาวๆนะเป็นจุดที่เป็นรถขากลับนะครับหรือจะเดินตามสกายวอล์กด้านบนไปก็ได้สองเส้นนะครับจะไปนั่งพักในห้องแอร์เย็นก่อนก็ได้ด้านในนะมีน้ำมี
ใช่ใช่ ไปดูคาเฟ่แมวดีกว่า แม่เกิดชอบอันนี้
กล้วยไม้ที่เคยชอบไม่ชอบแล้ว
บริเวณนี้เป็นประติมากรรมวาดภาพด้วยหิน สวยงามมากจริงๆ เติมพลังไอศกรีมทุเรียนสักหน่อย บริเวณนี้กึกก้องด้วยเสียงคำรามของไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ทุกตัวสร้างขึ้นภายใต้ความคิดที่ว่าไดโนเสาร์ทุกตัวทุกสายพันธุ์จะต้องเหมือนของจริง และต้องมาจากข้อมูลอ้างอิง พร้อมรูปลักษณ์ในทุกรายละเอียด ตกแต่งด้วยต้นกระบองเพชร ต้นปาล์ม ต้นโปร่ง ประหนึ่งอยู่ในโลกของไดโนเสาร์ของจริง
มีคนจริงตอนแรกที่ว่าปั้น
อืม
ลองเพชรนั่นแหละ สายพันธุ์อะไรไม่รู้ มันต้องมีเยอะๆเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ตัวขาวมีสายพันธุ์เยอะ
ก็มีการค้นคว้า แล้วก็ปั้นเท่าจริงตัวจริงขนาดจริง
แต่สีสันนี่ไม่ใช่ใช่ไหม เด็กวันเนาะ ต้องเพิ่ม
Very วี ไอ พี เขาเทียบให้คุณยายขึ้นง่าย
ทำไม่เหมือน
ๆ ขอบคุณมากนะคะ
พอดีไม่ต้องใช้บันได
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว
มีเด็กงอแงอยู่หนึ่งคนค่ะ คุณแม่ดิฉันเอง
พิพิธภัณฑ์รถเป็นอีกหนึ่งสวนที่สร้างชื่อเสียงให้กับสวนนงนุช โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบความเร็ว ความแรง รูปทรงที่สวยงามแปลกเท่ดูดี และมีสมรรถนะสูง ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อย โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ